สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับ นี่ก็ปาเข้ามาครับ ปาเข้ามาในห้วย ปล่อยมันเข้ากิ๋นคนเดียวครับ เพราะว่าฝนมันตกมันครับ หญ้ามันยาวไว หัวขึ้นมารอบแล้วครับ ตะกี้ไล่ลงไปแล้ว เลือกก็ยังมีนักอยู่ครับ แต่มันบ่นักเต้าตังนอก ตังนอกมันจะนักกว่า เดี๋ยวคาราบาวมันจะไล่งัวละ หมอน้อยนี่ วันนี้เหมือนจะบ่สบายครับ เดี๋ยวปิ๊กไปคอกนี่ต้องเช็คอาการก่อน เพราะว่าดูแล้วบ่ค่อยร่าเริงเต้าใดครับ แต่กิ๋นหญ้ากิ๋นหยังอยู่ ต้องปิ๊กไปแล้วก็ยุบผ่อหูนะครับ อยู่ตังนอกนี่ยุบบ่ค่อยได้ แต่มันโดนฝน อาจจะเป๋นไข้ครับ แต่ตั๋วใหญ่นี่บ่มีปัญหา ตั๋วน้อยมันเหมือนซึมๆ แต่ก็เดิน เวลาเดินก็บ่ได้ขากะเผลกขาเจ็บนะ แต่มันบ่เหมือนเก่าครับ เดี๋ยวต้องรอดูสักกำก่อน เปิดออกคอกก็บ่ยอมออก เหมือนบ่ใค่ออกคอกเต้าใด หญ้าวันนี้ก็เอาเข้ามากิ๋นมันได้มันสักรอบอยู่ครับ แล้วก็เว้นไว้ ปล่อยมันยาวใหม่ ก็ไปกิ๋นตี้อื่นก่อน พอหญ้านี่ยาวก็วนเข้ามาครับ จะเป๋นจะอี้ครับ ไป กิ๋นหญ้าดีอยู่ มันซึมๆ แหครับ อยู่ตังนอก ยุบบ่ใค่ได้ ไป คาราบาว ไป แดงปึ้งลึง ปี้น้องมันมนครับ <laughs> มันตั๋วเดียวแดง น่าจะตั๋วใหญ่อยู่ ใหญ่กว่าอ้ายมันอยู่ ว่ามันเกิดมาในสภาพ มีอาหารก๋านกิ๋นสมบูรณ์ครับ ไอ้ก้ำนี่เกิดมานี่ เกิดกับคนอื่นครับ แต่มาอยู่ตวยกั๋น คนเฒ่าซื้อมา ก็ซื้อตี้กาดนัดงัวควายนี่นะครับ ซื้อมาตั๋วน้อยเดียวครับ ไอ้ก้ำ น้อยกว่านิลมังกรครับ ต๋อนนี้นี่ล่ำบึกครับ ควายนี่หันมันตั๋วน้อยๆ นี่ประมาทมันบ่ได้ครับ ต้องผ่อตั๋วแม่มันตวย ผ่อตั๋วป้อมันตวย หันมันตวยก้นแม่มันตั๋วน้อยปิลิกปิลิกนี่ ผ่านไป 4-5 ปี๋มันใหญ่ครับ ใหญ่ขนาดเลย ถ้าแม่มันใหญ่ ป้อมันใหญ่นะ แต่ป้อของคาราบาวกับป้อของไอ้ก้ำนี่บ่ฮู้ครับว่าเป๋นใผ บ่เกยหันครับ เพราะว่าคาราบาวนี่ก็ติดต๊องมา แต่เรื่องหุ่นนี่ยอมฮับว่าใหญ่ครับ แข้งขาใหญ่ หน้าเขาใหญ่ ก็ใจ๊ได้ครับ เป๋นป้อพันธุ์ใจ๊ได้อยู่ ผสมเทียมนี่ต้องแม่นเรื่องก๋านจับสัตว์ครับ สำหรับควาย ดีตี้สุดก็มีป้อพันธุ์ครับ แต่ต้องเป๋นป้อพันธุ์ตี้สายเลือดดีๆ ครับ มันจะใหญ่ไว แล้วก็ลูกก็จะตั๋วใหญ่งามครับ เดี๋ยววันหน้าก็คงหาป้อพันธุ์ดีๆ เข้ามาอยู่ครับ แต่วันนี้นี่บ่มีงบเตื้อ งบบ่เถิงครับ มันแปงเกิน ปล่อยหื้อมันมีสายพันธุ์ดีๆ นักๆ ก่อน สายเลือดดีๆ นักๆ ครับ ก็ซื้อเข้า มีตั๋วปู้อยู่แล้วก็จะพยายามซื้อควายแม่เข้าครับ จะซื้อควายเผือกเข้าสักตั๋วนึ่งครับ เผื่อวันหน้ามีสตุ้งสตังค์ครับ ถูกหงถูกหวย ซื้อป้อพันธุ์ดีๆ ครับ เข้ามา เลี้ยงงัวก็เหมือนเลี้ยงควายครับ ถ้าจะเน้นคุณภาพนี่ก็ต้องลงทุนสูงหน่อยครับ ซื้อสายเลือดดีๆ เข้ามา ถ้าเป๋นงัวก็เน้นตี้สายเลือด 75 ครับ หรือประมาณ F2 เข้ามาเป๋นแม่บอกแม่พันธุ์ครับ จะได้ลูกตี้งามขึ้นครับ ก๋านเจริญเติบโตดี ถ้ามีหญ้ามีอาหารก๋านกิ๋นดีๆ นี่มันจะใหญ่ไวครับ ลูกหลานมัน ควายก็เหมือนกั๋น เลือกนักล้ำ นกเอี้ยงก็บ่มาเลี้ยงนะ นี่มีแดดครับ แดดฮ้อนเลยแหละ ถ้ามันบ่แดดนี่ก็ลำบากอยู่ครับ น้ำก็จะท่วม แหมประมาณสัก 2-3 ปี๋ น่าจะมีควายสายเลือดดีๆ ครับ ตี้ราคาจับต้องได้อยู่ ต๋อนนี้มัน ราคามันสูงเกินครับ ตั๋วปู้ก็เหมือนกั๋น สูง ราคาสูงแต่อายุมันน้อยครับ เวลาเฮาไปทุ่มซื้อมาเนี่ย อย่างแม่พันธุ์เฮานี่ต้องก๋านผสมแล้ว มันผสมบ่ได้ครับ รอไปก่อน รอมันสัก 2-3 ปี๋ครับ มันเป๋นเรื่องของอุปสงค์อุปทานครับ ต๋อนนี้ความต้องก๋านของควายงามนี่มันมีนักนะ แต่ราคามันสูงครับ คนก็บ่ค่อยซื้อกั๋น ก็มีคนตี้กระเป๋านักๆ ครับ ซื้ออยู่ เรื่องของเรื่องคือ คนตี้ซื้อควายงามตั๋วแม่ไปแล้วลูกออกมาเป๋นตั๋วปู้นี่ ราคายังสูงอยู่ครับ ลูกตั๋วปู้นี่ รอไปก่อนครับ อดใจ๋รอครับ ควายก็น่าจะส่งออกยังบ่ค่อยราบรื่นเตื้อนะ งัวก็เหมือนกั๋นครับ ก๋านส่งออกยังบ่ค่อยดี แต่ควายมันได้เปรียบตรงตี้ว่า ต้นทุนก๋านกิ๋นมันน้อยกว่างัว แล้วก็ก๋านบริโภคภายในประเทศมันก็มีอยู่ครับ งัวนี่ถ้าลงทุนขุนแล้ว มันจะกิ๋นนักครับ กำไรมันจะได้น้อยกว่าควายขุน อันนี้ผมก็ผ่อมานะ ผ่อจากในยูทูบครับ แต่มันก็เป๋นเรื่องจริงครับ อย่างควายปู้ตี้ผมเลี้ยงเนี่ย มันกิ๋นหญ้าไปเลยซะส่วนใหญ่ครับ มันบ่ค่อยได้กิ๋นหญ้าแพงโกล่าตัดอย่างงัว แต่เรื่องเนื้อมัน แลกเนื้อมันดีครับ กิ๋นหญ้าไปเลย กิ๋นเฟียงแห้ง เลี้ยงแบบนี้ครับ ควาย บ่ต้องมีอาหารเสริม บ่ต้องมีแกลบ มีรำครับ บ่ต้องมีกากน้ำตาล หญ้าสดครับ เฟียงแห้งครับ แล้วก็มีเสริมเกลือแร่พ่องตานะครับ เป๋นสัตว์ไวตวย กับสัตว์คนเดียวครับ บ่ต้องใจ๊ฮอร์โมน แต่ถ้าเฮาอยากจะได้ อยากจะจับสัตว์แบบแม่นๆ เลย อันนี้ผมจะศึกษาเรื่องพรีซิ่งกับควายอยู่ เกยหันมีคนทำอยู่ แต่เขาเยียะจาใดบ่หื้อมันแขวนฮอร์โมนตรงหางมันเปียะนี่กะ เพราะว่าควายมันต้องแจ้น้ำเนาะ ต้องไปลองผ่อครับ ลองศึกษาในยูทูบนี่แหละ น่าจะมีคนทำอยู่ ถ้าบ่มีคนทำ เดี๋ยววันหน้าจะทำคลิปลงครับ ทำพรีซิ่งกับควาย หันมีคนเยียะอยู่นะ แต่บ่ฮู้ว่าแม่นพรีซิ่งก่อ หันมีฮอร์โมนปันหางอยู่ มันจะจ้วยเฮากำหนดเรื่องก๋านเป๋นสัตว์ของควายตั๋วนั้นได้ครับ เรื่องวันผสมอะหยังเฮาสามารถล็อกคิวได้หมดเลย มันก็สะดวกสบายครับ บ่ต้องมานั่งคอยกังวลว่า เอ้ย มันจะเป๋นสัตว์เมื่อใด ลูกมันจะขึ้นทับก่อ อย่างประมาณนี้ครับ ควายนี่มันต้องศึกษาให้มันนักอยู่ครับ เพราะว่าพันธุกรรมมันบ่นิ่งเหมือนงัวครับ งัวนี่ถ้าเป๋นงัวเมือง เอางัวพันธุ์มาใส่ มันก็ก๋ายเป๋นงัวพันธุ์เลือด 50 ละ ก๋านเจริญเติบโตมันจะดีขึ้นทันที แต่สำหรับควายนี่ต้องดูหลายอย่างครับ มันบ่ใจ้ว่าใส่ป้อดังๆ ป้อดีๆ ไปปุ๊บกับแม่นี่ แล้วมันจะได้ลูกงามๆ มาเลย มันบ่ใจ้ครับ มันอาจจะเป๋นต๊องตี้สอง ต๊องตี้สามของก๋านผสมปู้นครับ มันบ่ใจ้ว่าใส่กับแม่นี่แล้วมันจะได้ลูกงามเลย บ่ใจ้ครับ บางทีเราต้องลองป้อพันธุ์นะว่าป้อพันธุ์ตั๋วไหนหื้อลูกงาม หื้อลูกตี้มีก๋านเจริญเติบโตดี ถ้าเป๋นงัวนี่ ฝรั่งเปิ้นทดลองมาจ๋นได้สายเลือดตี้นิ่มนะครับ เฮาก็แค่หยิบมาใส่ หยิบมาใส่ครับ แต่อย่างควายนี่มันต้องศึกษากั๋นนักครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกครับ บางทีก็อาจจะมีฟ้าฮ้อง ก็คนตี้เลี้ยงอยู่ก็ระมัดระวังด้วยครับ เวลาฝนตกฟ้าฮ้องนี่บ่ควรจะเอางัวเอาควายออกมา ควรจะเก็บเข้าในคอกตี้มีฮ่มครับ แล้วก็ห่างไก๋ต้นไม้ใหญ่ครับ อันนี้ต้องระวังเลย สำคัญเลยครับ เก๊าไม้ใหญ่ๆ อยู่ฮิมคอก มันจะเป๋นตั๋วล่อฟ้าครับ ฟ้าจะผ่าต้นไม้ แล้วก็หลดใส่คอกงัวคอกควายครับ หลดใส่ตั๋วงัวตั๋วควายตวย ครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ